สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจอยก็มีผลงานนะคะ เป็นงานฟอร์มต่อเนื่อง ทั้งหมด หนึ่งหมื่น ชุด นี่นะคะ กล่องละ สองพัน สอง สี่ หก แปด สิบ หนึ่งหมื่น ชุด งานฟอร์มตัวนี้นะคะ เป็นงานฟอร์มไซส์พิเศษที่ลูกค้าสั่งมา พรุ่งนี้นำเราจะนำส่ง ลูกค้าเราก็เลย นำผลงานมาให้ลูกค้าท่านอื่นได้ชมกัน ท่านใดนะคะที่สนใจสั่งงานฟอร์มต่อเนื่องแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดเมจิกเก้าสิบห้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานฟอร์มต่อเนื่อง หรือเป็นงานพวกงานสลิปเงินเดือนอะไรอย่างนี้เราก็มีจำหน่ายนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามชมผลงานของจอยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ